สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องรอบเช้านะครับเป็นรอบจิบกาแฟเบาๆนะครับกับช็อตเด็ดเพื่อของเราพี่นะพระหนึ่งชุดนะครับมีอะไรเด็ดๆแน่นอนพี่ของเราแนวนะมานำเสนอพี่ๆยามเช้านะจิบกาแฟแบบเบาๆแนวแบบเร้าใจกันเลยดีกว่านะเก็บเงินปลายทางเดี๋ยวพี่ส่งฟรีทุกรายการไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับของเราส่งฟรีอยู่แล้วพี่สำหรับช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้แล้วพี่ก็นะครับนะโทรเข้ามาเลยพี่นะครับโทรจะไวกว่านะครับวันนี้มีอะไรโดดเด่นบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราเริ่มเลยกันพี่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆทุกท่านนะครับนะที่เข้ามารับชมนะครับ มาสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตพี่นะขยับมาขยับหน่อยพี่อาจจะมีเสียงนิดนึงนะครับปะรายการแรกของเรานะครับรายการแรกเราเป็นพระชัยเลยดีกว่าพี่นะครับสำหรับพระชัยองค์นี้ นะครับทองเดิมนะ ทองเดิมพี่นะโลหะเดิมๆนะพี่เป็นพระชัยพิมพ์ห่มคลุม นะครับเป็นพระชัยพิมพ์ห่มคลุม เนื้อออกสำริดครับพี่ นะครับเนื้อออกสำริดดูเนื้อเนี่ย พระชัยพิมพ์ห่มคลุม นะครับ ดูเนื้อดิ นะดูเนื้อดูคราบทองเนี่ย องค์นี้เอาไป600นะพระชัยพิมพ์ห่มคลุม600 บาท600 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะหลวงพ่อปานเนี่ยพี่นะครับไก่หาง3เส้นหาง4เส้น นะพี่ดูเนื้อดิ โอ้เนื้อสวยมาก นะครับเนื้อสวยมากครับพี่เนื้อสำหรับหลวงพ่อปานองค์นี้นะ นะครับเอาไป400 บาทนะครับหลวงพ่อปานนี่พี่นะครับแล้วโอ้ดูเนื้อดิพี่เอ้ยนะครับเนื้อจี๊ดจ๊าดสะใจเหลือเกินนะครับในราคา400 บาทผมว่าเป็นราคาแบบว่าก็ได้ราคาแบบย่อมเยานะครับ400 บาทนะครับหลวงพ่อปานเนี่ยพี่นะ400 บาท หลวงพ่อปาน400แล้วก็องค์นี้พี่เนี่ยนะเป็นพระร่วงนั่งเนี่ยนะเป็นพระร่วงนั่งพี่เนื้อชินเงิน นะครับนะจะเป็นกรุแถวๆกุช่างกลหรือเปล่านะครับแต่ผมว่าน่าจะเป็นทางโซนก็ได้ทางโซนลพบุรีนะ ดูหน้าตาดิ นะพระมันได้สวยพี่พระมันได้สวยและได้ธรรมชาติเลย นะครับพระได้สวยได้ธรรมชาติเนี่ยพี่หลังลายผ้าเนื้อชินเงินพร้อมเลี่ยม นะครับหลังลายผ้านะครับนะพร้อมเลี่ยมเลยพี่กรอบเงินหนาๆเลยนะครับนะกรอบเงินเลี่ยมแบบนี้ก็ต้องมีหลักพันแหละนะผมเอา900พี่พร้อมพระ เช้าๆเลยนะครับเช้าๆแบบสะกิดใจเลยดีกว่านะครับเอาไป900 บาท เนื้อสวย นะครับเนื้อสวยแล้วเลี่ยมเงินนี่หนาเลยพี่เอ้ยนะครับ900ใครไวใครได้พี่พระดูง่ายๆเลยนะครับนะไม่ใช่พระแบบทั่วไปนะครับพระเดิมๆเลยแล้วก็องค์นี้ต้องใช้คำว่าสวยโดดเด่นเป็นธรรมชาติครับพี่ผิวไฟแดงๆเลยเนี่ยนะพระบรมธาตุนครศรีธรรมราชนะครับ อ้าวเนี่ยเดิมไม่เดิมพี่ดูเห็นไหมดูเส้นรัศมีนะครับดูความคมของเหรียญนะครับนะเส้นรัศมีความคมของเหรียญนะครับแล้วดูด้านหลังเนี่ย นะครับนะตัวหนังสือที่เป็นตัวลอยหนอนด้นเลยนะครับนะโอ้ยตัวหนอนเป็นลอยหนอนด้นโอ้โหอุ้ยพี่สวยจริง นะผิวไฟเดิมๆเลยเอาไป600แนวเหรียญนี้นะขอ600 บาท 600 บาทนะครับหลวงพ่อโตบางกระทิงครับพี่ เนี่ยสำหรับองค์นี้นะครับเป็นของหลวงพ่อโตบางกระทิงนะครับบางกระทิงธรรมดาที่แหละพี่ดูคราบทองเลยนะทองเดิมจากกุนะโรงรักปิดทองครับพี่องค์นี้เป็นพิมพ์ปางมารวิชัย หลวงพ่อโตบางกระทิง สวยนะครับหน้าตาเนี่ยพี่ไม่มีบิดพิมพ์ พระได้สวยได้เดิมพี่ได้ธรรมชาติด้านหลังเป็นรอยปาด นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าปาดแบบธรรมชาติ นี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับที่เขาเรียกว่าปาดแบบธรรมชาติ เอาไป400นะ400 บาทพี่พ่อโตบางกระทิง400 บาทนะครับ องค์ต่อไปแนวสำหรับองค์ต่อไปเป็นองค์นี้เลยพี่แนวสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญผิวไฟเลยพี่ เห็นไหมเหรียญผิวไฟแป๊ดๆอะไรนะพี่นะหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด นะครับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับพี่นะด้านหลังเป็นเขียนว่าหลวงพ่อชัยยะแนววัดควรเคียมอะไรนะ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะพี่นะว่าเป็นที่ไหนเพราะว่าผมได้มาเหรียญเขาเลี่ยมมาเดิมๆแบบเนี้ย เอาไป500 บาท เหรียญแท้ดูง่ายนะพี่นะยิง number ไว้228เนี่ย เห็นไหมมี number ด้วยนะ228พี่พระแท้ดูง่ายผิวไฟเดิมๆพี่500เนี่ยสำหรับหลวงปู่ทวดนะ500 บาท หลวงปู่ทวด500 บาทแล้วเราก็ค่อยๆขยับนะครับนะค่อยๆขยับมาเป็นผงคุกรักบ้างเนี่ยส่วนตรงนี้เป็นพระปิตานะ นะครับพี่ดูเนื้อเขาเนี่ย อันนี้เป็นพระปิตาน่าจะเป็นเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลาหรือเปล่านะครับนะหรือจะเป็นหลวงปู่เฮียงวัดป่า นะครับนะผมว่าน่าจะเป็นหลวงปู่เฮียงวัดป่านะหลังยันน่ะ แล้วก็จะมียันตัวเนี้ยเนี่ยนะหลวงปู่เฮียงวัดป่าพี่ อันนี้พระเดิมนะพระธรรมชาติพระดูง่ายนะครับนะใช้คำนี้ได้เลยพี่พระดูง่ายสบายตานะครับหลวงปู่เฮียงวัดป่า เอาไป800 บาทนะครับ800 บาทพี่หลวงปู่เฮียง800 บาทนะครับ800 บาทแล้วก็เอาสมเด็จบ้างไหมนะครับอันนี้จะเป็นนอกพิมพ์นะครับนะพิมพ์ปกโพไหมนะวัดเกตนอกพิมพ์นะครับนั้นก็จะเป็นปกโพเนื้อสวยพี่ เรื่องความหนึกนะครับเนื้อเขาหนึบมาก ดูเนื้อดิ เห็นไหมเรื่องความหนึบนะหนึบสุดๆนะครับหนึบแบบสุดๆเลยเนี่ย โอ้โหเนื้อหนึกๆแบบนี้ นะครับนะเนื้อหนึกๆแบบนี้คือธรรมชาติเลยอะนะครับเนื้อหนึกคือธรรมชาติเลยพี่ดูเนื้อดิ เห็นไหมเนื้อหนึกธรรมชาติ นะครับเนื้อหนึกธรรมชาติโดดเด่นไม่เหมือนใคร น้ำหนึกธรรมชาติโดดเด่นไม่เหมือนใคร ดูได้นะพี่นะนะครับดูเดพระจันทร์เสี้ยวดูเนี่ย โอ้โหสวยมากองค์เนี้ยนะองค์เนี้ยไป 1,200 บาทนะครับสำหรับองค์นี้พี่นะวัดเกตพิมพ์ปกโพเนี่ย 1,200 บาท เอาพระสวยมาให้นะครับนะเอาพระสวยมาให้พี่ 1,200 บาทนะครับ ยามเช้าๆนะครับราคาก็สะกิดใจนะครับองค์นี้จะเป็นพระเขาเรียกว่าพระเนื้อดินปิดทองพี่ นะครับพระเนื้อดินปิดทองดูด้านหลังดิ เอา300นะครับเนื้อดินปิดทองอันนี้ผมก็อย่างว่าแหละนะครับนะ ไม่ค่อยเป็นนะครับนะไม่ค่อยเป็นผมก็จัดให้นะครับนะเพราะว่าพี่ๆท่านใดมีความรู้ความเชี่ยวชาญจัดได้จัดไปนั้นในราคา300 บาทนะครับ300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็เหรียญนะซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญเก่า นะครับเหรียญน่าจะเป็นของหลวงพ่อแก้วครับพี่วัดพวงมาลัยปะ เนี่ยพี่เหรียญนะพี่นะเหรียญห่วงเชื่อมด้วยอันนี้ได้เก่าได้ธรรมชาติพี่แล้วได้เดิมเลยนะครับ2461นะครับเหรียญนี้พี่นะ2461หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยเอาไป600นะครับ600 บาทนะครับนะหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย600 บาทนะครับ แล้วก็องค์นี้พี่นะสำหรับองค์นี้จะเป็นเขาเรียกว่า อันนี้น่าจะเป็นของหลวงปู่หลิวนะนะออกกาญจนบุรีเหรอหรือที่ไหน เนี่ย นะแล้วอะไรรวยแล้วให้รวยอีกแนวรุ่นเนาะใช่ไหมชื่อรุ่น วัดสนามแย้พี่ แนววัดสนามแย้เนี่ย นะชื่อรุ่นว่ารวยแล้วให้รวยอีก ดูดิ ดูความโดดเด่นเขาเนี่ย พระได้เดิมพี่นะเต่านะได้เดิมๆเลยเอาไป700 บาทนะรวยแล้วให้รวยอีก นะออกวัดสนามแย้พี่หลวงปู่หลิว700 บาทนะครับปู่หลิวนะดูดิพระสวยๆเนี่ยเอา700 บาทนะครับงบน้ำอ้อย งบสวยมากพี่นะงบน้ำอ้อยนะพี่นะหลวงพ่อเนียม น่าดูเนื้อดิ พ่อเนียม นะครับหลวงพ่อเนียมครับพี่ โอ้ดูเนื้อ งบน้ำอ้อยเอาไป900 บาท นะครับหลวงพ่อเนียมน่าใช้ นะครับน่าใช้มากนะสำหรับหลวงพ่อเนียมนะดูเนื้อดิ900 บาทนะครับน่าใช้900 บาทพี่นะน่าใช้แล้วก็องค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นเตารีดนะครับนะเตารีดหลวงปู่ทวดครับพี่05นะครับทั้งเนื้อทั้งคราบเหือคราบใครนะครับนะคราบเบ้าร่องรอยการหล่อนะครับนะดูหน้าดูตาเนี่ย นะครับพี่ลองดูหน้าดูตาเนี่ยนี่คือธรรมชาติของเขาเลยนะครับนี่คือธรรมชาติของเขาเลยพี่ แนวเตารีดหลวงปู่ทวดนะพี่นะปี05นะครับดูด้านหลังเนี่ย ด้านหลังจะเป็นร่องรอยการแทงตะไบ นะครับด้านหลังนะพี่นะครับจะเป็นร่องรอยการแทงตะไบองค์นี้เอาไป700แบ่งให้นะพี่นะปี05นะขอ700 บาท เนี่ยกรอบเดิมมาเดิมๆแบบนี้เลยพี่พระสวยด้วยดิเอา700นะครับสายหลวงปู่ทวดไม่ควรพลาดนะครับสายหลวงปู่ทวดไม่ควรพลาดแล้วก็สมเด็จครับพี่สำหรับสมเด็จองค์นี้พี่นะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่อันนี้กรอบคือเขาพับมาเดิมๆแบบเนี้ย นะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่แล้วเนื้อนี่ปึ๊กเลยดูเนื้อเนี่ย นะครับเนื้อนี่ปึ๊กเลยพี่นะพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง นะครับสำหรับองค์นี้พี่นะพิมพ์ใหญ่วัดระฆังคาบแป้งเดิมนะครับนะมีคราบแป้งด้วยไหมในซอกลึกๆเราจะเห็นคราบนวลๆในซอกลึกๆเราจะเห็นคราบนวลๆ เห็นไหมคราบนวลๆนะครับในซอกลึกๆนะพี่นะครับเราจะเห็นเลยคราบ นวลๆนะครับแล้วดูด้านหลังเนี่ย มวลสารเขาจะเป็นก้อน ได้ไหมมวลสารเขาจะเป็นก้อน นี่ดูเนื้อเนี่ย โอ้โหเป็นไง ปึ๊กเลยพี่เอา900ขอ900 บาทนะครับนะ900 บาทเดี๋ยวพี่แล้วก็องค์นี้พี่นะขุนแผนชมตลาด นะครับขุนแผนชมตลาดเดี๋ยวพี่หลวงพ่อกลวยเนาะโอ้โหเนื้อแบบนะครับแล้วเนื้อก็วัดพับเนื้อก็วัดพับพี่ ขุนแผนชมตลาด อันนี้สวยจริงนะครับนะอันนี้สวยจริงพี่ชมตลาดนะลงชาติลงรักปิดทองเลย นะครับนะลงชาติลงรักปิดทองพี่ชมตลาด นะครับด้านหลังครับพี่ ดูความแกร่งเก่าหนึบนุ่มเนี่ย อันนี้แกร่งจริงนะครับเนี่ยนี่แกร่งจริง หนึกเลยพี่ องค์นี้เอาไป สำหรับองค์นี้พี่นะเอา600 บาทนะครับชมตลาด600 บาทนะครับ แล้วก็เหรียญบ้างนะครับ ย้ายมาเหรียญบ้างนะครับพระอธิการโต๊ะนะครับนะพระอธิการโต๊ะครับพี่เหรียญแท้ดูง่ายนะครับเหรียญแท้ดูง่ายๆนะเหรียญสวยด้วย พระอธิการโต๊ะ นะครับด้านหลังจะเป็นรูปมีดดาบพ.ศ. 2517นะครับเพชรบุรีพี่2517เพชรบุรีนะครับเจาะปิ้นเจาะเดิม นะครับเจาะปิ้นเจาะเดิมองค์นี้เอาไป500 บาทนะครับนะอธิการโต๊ะเอา500นะเผื่อผู้พี่อยากได้ไว้บูชานะครับเราก็แบ่งปันให้แล้วก็นี้พี่นะหลวงพ่อปานนะพี่นะขี่ไก่อันนี้เป็นไก่โบราณพี่อุดล่าง นะครับไก่โบราณอุดล่างครับพี่เนื้อนี่เดิมๆเลยพี่นะครับเนื้อเดิมนะดูเนื้อเนี่ย นะครับหลวงพ่อปานเนี่ยพี่ดินเขาจะกรองไหมกวดเขาจะเม็ดเท่าๆกันทั้งนั้นเลย เอาไป700นะครับนะอันนี้อุดล่างครับพี่พิมพ์โบราณ700 บาทนะครับ700 บาทแล้วก็พระปิตาครับพี่นะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง พระปิตานี่พี่นะนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง โหดูเนื้อดิ นะครับนะดูเนื้อเนี่ย นะครับดูได้พี่นะครับดูเนื้อดูได้เลย นะครับสำหรับปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงองค์นี้นะพี่นะนะครับเอาไป 1,200 บาท เนื้อเดิมมากนะครับเนื้อได้เดิมเลยพี่ 1,200 บาทนะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่นะครับก็จะเป็นองค์นี้นะองค์นี้จะเป็นหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อโบยครับพี่นะครับขุนแผนหลวงพ่อโบยหลังกงจักร น้ำทองเดิมพี่ เนื้อสวยไหมค่อยๆไล่ดูนะจะเป็นเม็ดผดๆๆๆขึ้นมานะครับผมจะค่อยๆไล่ให้พี่ๆได้รับชมนะครับดูคราบน้ำทองเดี๋ยว พระมันสวยมีความโดดเด่นและเป็นธรรมชาติเนี่ยพระมันได้สวยพี่แล้วมีความโดดเด่นเป็นธรรมชาติเห็นไหมหลังกงจักร องค์นี้เอาไป500 บาทนะครับหลวงพ่อโบยครับพี่นะครับขุนแผนหลังกงจักรนะครับ500 บาทนะครับ500 บาทแล้วเราก็แบ่งกันไปนะพี่นะครับกับองค์นี้ องค์นี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณครับพี่นะครับนะท้าวเวสสุวรรณแนววัด เขาเรียกอะไรวัดสุทัศน์ครับพี่หล่อโบราณพี่นะเจ้าคุณศรี เอา400 บาทนะครับท้าวเวสสุวรรณพี่ เนี่ยพระแบบนี้พี่น่าเก็บนะครับนำมาแบ่งปันให้ นะครับทางเรานำมาแบ่งปันให้พี่ นะครับเอาไป400 บาท นะครับ400นะพี่นะนะครับแบ่งปันให้แบ่งปันให้400 บาทนะครับ400 บาทแล้วก็พระชัยองค์เล็กๆเนี่ยพี่นะครับพระชัยองค์เล็กนี่เป็นของอันนี้น่าจะเป็นทางวัดเขาเรียกอะไรนะวัดสุทัศน์ไหม เนี่ย พระชัยองค์เล็กเอา300พี่ นะครับพระชัยองค์เล็กนะครับเอาไป300 บาทนะครับ แบ่งปันให้นะพระชัยองค์เล็กนะครับพระชัยองค์เล็กเอา300บางทีพระเราเยอะพี่นะครับอย่างเงี้ยเนี่ยพระเนื้อดินอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเป็นพระเนื้อดินแบบนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า เป็นพระเลี่ยงนะครับนะพระพังเหลือพี่พระเลี่ยงอะไรนะพิมพ์ข้างเม็ดหรืออะไรนะที่เป็นเม็ดแบบเนี้ยนะผมก็เรียกชื่อพิมพ์เขาไม่ถูกพี่แต่พระเราได้เดิมไงนะครับได้เรียกชื่อพิมพ์เขาไม่ถูก องค์นี้เอา400 บาทนะพี่นะพระภาคเหนือ นะครับพระภาคเหนือพี่ดูดิ400 บาทนะครับบอกแล้วว่าพระเราเดิมเยอะนะครับพระเราเดิมเยอะพี่นะครับองค์นี้พี่นะครับเล็บมือ นะครับ อันนี้วัดเงินคลองเตยพี่พิมพ์เล็บมือ แนววัดเงินคลองเตยพิมพ์เล็บมือ300นะครับ300 บาทพี่นี่ดูเนื้อมวลสารด้านในเนี่ย300แบ่งให้นะครับเล็บมือนะครับเล็บมือเขา300นะครับแบ่งปันให้พี่นะครับนะ แล้วก็องค์นี้พี่หลวงปู่สุขนะครับหลังยัน ปู่สุขปากคลองมะขามเท่าดูโลหะได้เลยพี่ นะครับหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะครับนะห่วงขวางนะ นี่ดูหลังยันเนี่ย เอาไป800 บาทนะครับปู่สุขปากคลองมะขามเท่าดูง่ายสบายตาพี่800 บาทนะครับ800 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะขุนแผนบ้านกลาง นะครับขุนแผนบ้านกลางโอ้ยดูเนื้อนะครับนะพี่ดูเนื้อดูความเก่าดูความแห้งนะครับนะบ้านกลางเดิมๆตรงเนี้ย พี่ท่านใดที่อยากได้ไว้ใช้ เห็นไหมเนี่ยดูเนื้อเนี่ย เห็นไหม ถ้าพี่อยากได้ไว้ใช้พี่นะแนะนำเลยพี่พระได้เดิมมากได้ธรรมชาติด้านหลังนี่กดยุบเป็นแอ่งเลยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม พระได้เดิมได้ธรรมชาติ องค์นี้ผมเอา องค์นี้พี่นะครับองค์นี้ผมเอา900 บาท นะครับ900 บาทโอ้โหนี่เดิมมากพี่เอา900นะครับเดิมมากเอา900แล้วก็องค์ต่อไปแนวนะองค์ต่อไปพี่นี่ดูจอบองค์นี้เนี่ย นะครับจอบนี้คือเนื้อแบบเนื้อสวยมากดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมพี่ดูเนื้อเนี่ย เนื้อสาเห็นไหมเนื้อสาคราบความเก่า เห็นไหมเนื้อสาคาบความเก่านะครับแล้วดูด้านหลังเนี่ยนะครับรอยนี่เป็นเขาเรียกรากผักชีเลยนะครับร่องรอยในการหล่อนี่เป็นรากผักชีเลยพี่เนื้อสวยพี่จอบองค์นี้นะพี่จับจอบหลวงพ่อเงินแน่นอน หนีไม่ออกเลยพี่นี่เขาเรียกว่าเนื้อออกแบบว่าเขาเรียกขันลงหินนะครับอมเขียวๆ900 บาทนะองค์นี้นะ พระร่วงนั่งครับพี่เนื้อชินเงิน นะครับพระร่วงนั่งเนื้อชินเงิน นะครับองค์นี้เป็นเนื้อชินเงินครับพี่หลังลายผ้า เห็นไหมนะครับเนื้อชินเงิน หลังลายผ้า พระร่วงนั่งพระดูง่ายพี่นะครับนะพระดูง่ายเอาไป700นะพระร่วงนั่งหลังชินเงินพี่นะครับพระร่วงนั่งน่าจะเป็นทางสุโขทัยหรือเปล่าเนี่ยเอาไป700 บาทนะครับองค์ต่อไปครับพี่นะครับอันนี้น่าจะเป็นหล่อโบราณนะพี่นะนะครับหลวงพ่อทบ นะครับเลี่ยมเงินครับพี่ครึ่งซีกแล้วดูหูดูเนื้อดินะครับเนื้อผิวพรรณเดิมๆเลยนะครับเนื้อผิวพรรณเดิมๆเลยพี่นี่ดูรอยตะไบด้านหลังเนี่ย นะครับดูรอยตะไบด้านหลังเนี่ย ครึ่งซีกนะครึ่งซีกหลวงพ่อหลวงพ่อทบ นะครับนะหลวงพ่อทบนี่มาเดิมๆเลยพี่ หลวงพ่อทบนะครับหลวงพ่อทบเอาไป 1,200นะครับโหเรียมเงินมาเดิมๆเลยพี่1,200นะครับราคานี้ผมบอกเลยว่าเป็นราคาที่แบบว่าเขาเรียกนะราคาว่าวิวนะครับราคาว่าวิวครับพี่นะครับรูปภาพนะครับสำหรับรูปภาพองค์นี้นะ โอ้ดูนี่ปูดู นะปูดูเอา600นี่ตายางเดิมเลยพี่แนวนะโอ้โหดูง่ายสบายตาพี่ตายางเดิมๆเลยเนี่ย เห็นตายางไหม หลวงปู่ดู นะปู่ดูเอา600พี่รูปดูง่ายสบายตานะครับเอา600 บาท600 บาทนะครับแล้วก็แหวนสำหรับแหวนวงนี้นะครับเป็นแหวนหล่อโบราณแนวแหวนวงนี้พี่นะเป็นแหวนหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขา นะครับปู่อิ่มวัดหัวเขาครับพี่เป็นแหวนหล่อโบราณ โอ้โหดูร่องรอยการหล่อดิ นะครับดูร่องรอยในการหล่อดิ เนี่ยเดิมจริงพี่นะครับเดิมจริงๆแหวนหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขาเอาไป700 บาท เป็นแหวนงูพี่นะปู่อิ่มนะมีสำนักเดียวเท่านั้นนะปู่อิ่มวัดหัวเขา700 บาท นะครับ700 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะพระร่วงนั่งสนิมแดง ผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ครับผมไม่มั่นใจพี่อันนี้เป็นหลังลายผ้า นะครับไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับแต่รู้ว่าเป็นพระร่วงนั่งแน่ล่ะ นะครับรู้ว่าเป็นพระร่วงนั่งแน่ล่ะพี่ดูเนื้อดิ พระร่วงนั่งเอาไป700 บาทนะครับพระร่วงนั่งสนิมแดงพี่นะครับตะกั่วสนิมแดง นะครับแล้วก็องค์นี้พี่นางพระยานะครับแหม่เนื้อสวยขนาดไหนพี่ดูเนื้อดิ เนี่ยนางพระยาเนี่ยพี่ดูเนื้อเนี่ย สวยขนาดไหน นะครับแล้วไม่มีบิ่นไม่มีแหว่งไม่มีซ่อมไม่มีชำรุดใดๆทั้งสิ้นนะครับมาเดิมๆเลยพี่ นะครับนะเข่าตรง แล้วดูเนื้อเนี่ย ดูเนื้อเนี่ย เข่าตรงแล้วพี่ดูเนื้อเนี่ย โอ้นี่เดิมมากนะครับเอา900นะครับนางพระยาครับพี่เข่าตรง900 บาทนะครับ900 บาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่น้ำนะโอ้โหบางขุนพรหม นะบางขุนพรหมพี่พิมพ์ปกโพ ไม่สวยตรงไหนอะพี่ดูเนื้อดิ บางขุนพรหมนะพี่นะพิมพ์ปกโพ โอ้ยคาบกรูแบบแน่นๆเลย คาบกรูแบบแน่นๆคือคาบกรูแบบนี้พี่คือคาบกรูเดิมนะครับที่เขาเรียกว่าคาบกรุเดิมๆอะนะครับอันนี้ต้องใช้คำว่าพระสวยพี่นะครับนะต้องใช้คำว่าพระสวยแล้วดูด้านหลังเนี่ย นี่ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมดูเนื้อเนี่ย องค์นี้เอาไป 1,300 บาทนะครับแหมแอคโคมาเลยพี่ 1,300 บาทนะครับเอาแบ่งให้พี่ๆสมาชิกของเรานะครับรอบเช้าๆนะครับนะรอบเช้าๆของเรานะครับเหลือแค่ไม่กี่รายการแล้ว สำหรับองค์ต่อไปนะครับปิรันซุ้มประตูนี้เป็นเปลวเพลิงแนวนะพิมพ์เปลวเพลิงพี่ดูดิ โอ้เป็นพระปิรันพิมพ์เปลวเพลิงแหมแล้วไขเป็นไงสวยมาก ไขงามไขสวยไขธรรมชาติ นะครับไขงามไขสวยไขธรรมชาติเอา900 บาทนะพี่ โอ้ยราคานี้ไม่มีแล้วนะ นะครับราคานี้ไม่มีแล้วนะ ไขเดิมไขสวยและไขธรรมชาติ900 บาทนะครับ องค์นี้พี่นะครับหลวงพ่อนะครับนะองค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อเกิดนะครับนะอันนี้เป็นหลวงพ่อเกิดวัดบางเดื่อ พ่อเกิดบางเดื่อนี่เนื้อโลหะนะครับนะเนื้อโลหะพี่พ่อเกิด โอ้โหโคตรเดิมเลยพี่ นะครับเนี่ยเป็นร้านที่ ปิดตาหลวงพ่อเกิดบางเดื่อนะครับนะเป็นพระปิดตาสายมหาอุด พื้นที่น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะพี่ๆที่อยู่พื้นที่นะน่าจะรู้จักกันดีพี่และน่าจะดูง่ายด้วยซ้ำองค์เนี้ย นะพ่อเกิดบางเดื่อ ดูดิ ดูง่ายสบายตา เอาไป 2,500 2,500 บาทครับพี่นะครับพระปิตาหลวงพ่อเกิดบางเดื่อพี่ 2,500 บาทนะครับ หลวงปู่ทวดครับพี่นะครับนะอันนี้เป็นพิมพ์ C97 ไหม พิมพ์ที่3อ่ะ พิมพ์ที่3ก็จะเป็นไหลจุดนะครับพิมพ์ที่3ก็จะเป็นไหลจุดครับพี่แนวว่าน97เสียบเดิมๆแนวว่าน97เสียบเดิมๆองค์นี้ผมเอา นะครับสำหรับองค์นี้พี่นะผมเอา900 บาท นะครับเนี่ยเดิมๆเลยพี่ไหลจุดเนี่ย นะครับน่าจะเป็นพิมพ์ที่3นะไหลจุดเอา900รายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่สำหรับองค์นี้อันนี้เป็นหลวงปู่ภูพี่แซยิดสวยมาก นะครับดูความสวยเขาเนี่ย หลวงปู่ภูแซยิด สวย สวยเดิมเป็นธรรมชาติ นะครับสวยเดิมเป็นธรรมชาติพี่คราบขาวๆคราบแป้งมาเดิมๆเลยพี่ นะครับคราบขาวๆและคราบแป้งมาเดิมๆเลยพี่ดูมวลสารที่มาเป็นเม็ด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 เลยเนี่ย รอยสับรอยตัดด้านข้างเป็นธรรมชาติ นะครับรอยสับรอยตัดด้านข้างเป็นธรรมชาติ แขนกลมเนาะ เอาไป 2,500 เหมือนกัน 2,500 บาทพี่นะหลวงปู่ภู นะปู่ภูครับพี่ 2,500 บาทนะพระเดิมๆพี่เอาแบ่งปันให้นะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ